เอาละครับ สวัสดีผู้ชมด้วยครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้ว หลังจากผ่านไปนานชิบหายครับ <laughs> โอเค สำหรับในคลิปนี้ครับ ก็เป็นคลิป ที่ผมอัดอันนี้ไว้ อัดอะไรวะ การแข่งขันนะครับ ชิงบัตร True Money ฮะ Mr.B มีเดิมพันครั้งที่ 1ก็เราได้ผู้เข้าชิงรอบสุดท้ายครับ ก็คือน้อง INS Big Bike นะ ผมเรียกสั้นๆน้อง Big Bike แล้วกัน โอเค เรียกง่ายดี โอเคป่ะ คือก็จะแข่งกันแบบ2ใน3ครับ ก็ใครได้2เกมก่อน คือชนะ2เกมก่อนก็จะ ได้บัตร True Money ไปเลย แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ไม่ได้นะครับ เงิน100ก็ยังอยู่กับผมอยู่เหมือนเดิม โอเคป่ะ บัตร True เฮ้ย คือเล่นมาผมไม่เคยเติมเกมนี้เลยนะ แล้วต้องมาซื้อบัตร True แจกคนเหรอ บ้าเปล่า ฉะนั้นเราต้องชนะให้ได้นะฮะ เราจะไม่ยอมแพ้ โอเค เปลี่ยนตัวกันก่อน เฮ้ย ทำไมทีมเขามีโลโก้บวก8 VIP เอาละ <laughs> โอ้ แล้วทีมเราธรรมดาธรรมดาบวก1ทั้งทีมครับ แต่เป็น star ไง โอเค มาดูครับ ตอนนี้ จะพูด line up ไหมล่ะ ไม่ต้องหรอก คุณดูเองเลยแล้วกันนะฮะ นี่ เฮ้ย เลวันดอฟสกี้ทำไมเล่นปีกอะนี่ผมปรับอะไรของผมเนี่ย เอาออกไป เมสซี่เป็นฮาเมส โอเค เลวันดอฟสกี้ออก เอาเมสซี่ลงไปแทน ตอนนี้กลางรุกก็จะเป็นฮาเมสโรดริเกสนะครับ ปีกขวาเป็นเมสซี่ ปีกซ้ายเป็นโรนัลโด หน้าเป้า2ตัวเป็นหลุยส์ซัวเรสกับไอเกโรส่วนทางทีมน้องเขาก็หัวตั้งแทบทั้งทีมฮะ มีโลโก้บวก8 VIP ด้วยเวล10โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไง พร้อม ไป มาดูฮะเกมแรกครับ โอ้ บอกเลยต้องเก็บก่อน ผมบอกก่อนว่า2ใน3เกมนะ ชนะน้องบัตรทูไปเลย โอเค มันกระตุกนิดๆนะ เพราะว่าผมตอนนั้นอัดรู้สึกอัดตอนแม่งกากๆอะเน็ตกากดูโรนัลโดคืนให้ตัวเล่ หูเมลยังไงลังเลอยู่เฟอร์ดินานด์ครับ เฟอร์ดินานด์ย่องขึ้นนั่นน่ะส่งอย่างนี้ เดี๋ยวก็ถีบยอดหน้าหรอกใจเย็นอาเมสสวยกับเกโรไอเกโรอันนั้นยักยักกลางสนามเขาไม่บีบนะ เขาวิ่งดักนะ ถือว่าโอเค พอเล่นเป็นเลยแหละ ผ่านไปถึงรอบนี้ได้ไม่ธรรมดาจริงๆเกโรคืนโอ้โหแต่อย่างนี้ ไม่ไหวจริงๆอ้าวน้องเขาสวนแล้วว่ะโรนิโญ่จ่ายทะลุลูกนี้ใครวะน่ะ โอ้โซเลสโซเลสเวนันประกบเมื่อเขาล็อกมาหนึ่งทีเบียดเบียดไม่ลงเฮ้ยโอ้โอ้ ลูกนี้ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> โอ้ไม่เข้าเฉยครับโชคดีโชคดี ท่องไว้101ต้องอยู่นี่โรนลโดเบียดแต่ไม่ล้มว่ะโรนลโด W ติด speed มาละศาสตร์โดนละโรนลโดสวยเกโรเกโรยังไงเกโรง้อเจียเฮ้ยสวยซ้ำ เฮ้ยคุณเห็นจังหวะที่มันจิ้มบอลป่ะคือผมจะโยกเว้ยแต่ว่ามันกลายเป็นจิ้มดูฮะดูนะปุ๊บอ่ะสวยอ่ะยิงแล้วไม่เข้าละซ้ำได้ซ้ำได้ครับโอเค ขึ้นนำแล้ว1-0นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะพอมีเรื่องเงินมาเกี่ยวนี่สู้ยิบตาเลยทีเดียว ใจเย็น นี่ฮาเมสเบียดได้ดักดักดักโอเคเอาเวสส่งให้กับเมสซี่เมสซี่ส่งให้กับโซเรสโซเรสส่งให้กิโลกิโลข้างล่างมีโรนลโดทำไมเขาไม่ส่งโอ้โหจ่ายพลาดว่ะ ไม่เป็นไรมาดูใหม่ครับ ฮาเมสโอ้โหเฮ้ยนี่ฟอร์มดีว่ะ พับสนามบุกเลยทีเดียวเอาชนมั่วเอาละฮะน้องเขาบุกแล้วว่ะเอ้ยยังมั่วอยู่ได้อยู่ยังฮาเมสส่งกลางอากิโลยังไงแต่ speed โอ้ยแต่โดนจิ้มว่ะ ยังไงเอายังได้อยู่ได้อยู่อ๋อส่วนเลยได้แล้วยิงโอ้2-0ครับ ครึ่งแรก 2-0 น่ะ ก็ไม่รู้สินะ โอ้ดูมั่วๆคือเล่นมั่วมากเลยอย่าพูดเรื่องฝีมือครับเราเล่นมั่วฮะ โอเคยังไง คือน้องเขาดาวทองแดงนะแต่ว่าทำไมแม่งเล่นโอเคแล้วผมว่าเขาดักเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือผมกระตุกเลยฝีมือกากเองอันนี้เอ้ยอย่าอ้างไม่ดีไม่ดี โอเค ตุเร่หมดดิครึ่งแรก โอเคครับครึ่งแรกหมดไป มาดูครึ่งหลังโอ้ย ใครบุกอยู่วะเนี่ย น้องเขาบุกนี่หว่า ส่งเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโรนินโญ่ปี06เปิดโด่งขึ้นมาลูกนี้ยังไงเมสซี่เบียดโอ้ โอ้เกือบครับกูตัวใจเย็นส่งล่าง เดียเวส น้องเหนือแก้เกมแล้วอะผมตัดทีหนึ่งนี่แม่งแก้เกมเลยอะ เปลี่ยนตัวฮะโรนินโญ่โอ้โหออก3ตัวเลยว่ะส่งฮาเมสด็อกบา U10 แล้วก็มูลเลอร์ W เฮียด็อกบา U10 แม่งตัวโกงมากเลยใครยังไม่ดูรีวิวไปดูได้นะผมรีวิวด็อกบา U10 ไปละ แม่งโคตรโกงอะแข็งคมเฮ้ยลูกนี้ยังไงโอ้ยล้ำหน้า นาที83 2-0ไม่ทันหรอกคุณเอ้าเราไม่ส่งอย่างนี้วะกูด็อกบาวิ่งชิป โอ้ส่งให้เขายิงเฉยเลยครับ นาที84 2-1ว่ะ ดูฮะชิป อันนั้นน้องพิมพ์มาหัวเราะเดี๋ยวไอ้สองมึงตามกูอยู่มึงมาหัวเราะอะไร <laughs> มึงตามกูอยู่โอ้นาที85เราไม่เสี่ยงนะเรื่องเงินน่ะแพ้ไม่ได้เกมแรกต้องเก็บให้ได้ก่อนเกโรอีกยัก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 เดี๋ยว อย่ายิงนาทีนี้ไม่เอาไม่สนุกไม่สนุกอย่า นาที88อะอย่าไอ้หนู น้องมึงใจร่มๆไว้มุลเลอร์ไอ้สัตว์ หมดเวลากรรมการมึงเป่าอีกกลมขี้แบบ อย่า ยิงอย่าเฮ้ย โหยเหี้ย เป่า โอ้โหเกมแรกครับชนะ2-1ฮะ โอ้มาลุ้นเกมต่อไปครับ ถ้าเกมต่อไปนี้ผมชนะก็คือจบครับน้องอดบัตรทรูไปเลยแต่ถ้าผมแพ้ก็จะเสมอกัน 1-1 แล้วเราจะมาตัดสินเกมที่3นะฮะ ก็คือเกมนี้กูจะแพ้ไม่ได้ว่างั้นเถอะ ถ้าไม่อยากเสียตังค์มาดูครับน้องเขาเล่นดีเลยแหละความรู้สึก ส่งกลางมายังไงลูนี่ส่งกลับลูนี่ลูนี่ โอ้โรนิโยส่งกลับมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ออกเอ้าไม่ออกอีกโรโยทำอะไรมึงยิงกลางโอ้ใจเย็นตุเล่เบียดติดเบียดโอ้มันเข้าทางแม่งหมดเลยวะ โหอันตรายครับเพิ่ง6 นาทีเองน้องมึงเล่นอย่างนี้ใจเย็นดิให้ได้ตั้งตัวหน่อยโรโยวิ่งดิพวกมึง จ่ายล็อกบาร์ยังไง ยกไหมส่งให้โรนลโดเข้ากลางแต่ มึงไม่คงดักได้วะ โอเค ยัง ฟรีนานใจเย็นส่ง กูตัวออกมาอันนั้นเลี้ยง เดี๋ยวก็เผาบ้านตัวเองหรอกแหมเล่นอย่างนี้ เดินโยไอ้ดอกบา โอ้ยส่งไม่ถึงครับ มา ไอ้ศาสตร์เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มึงจะรีบไปไหนล่ะ มูลเลอร์โอ้ยมูลเลอร์ตรงติดแต่ยังได้อยู่ว่ะเอโต้ อยู่10โอ้ยมึงส่งลอดดากได้วะมูลเลอร์ปั่นเอ้ยโอ้ยมูลเลอร์มึงอย่าเคลียร์กันอย่างนี้ดิ อ้าว5 ดาวไปหนึ่งทีดอกบาส่งคืนเลยโยเห็นทะลุช่องนี้ครับลูกนี้โอ้โหหลุดโซเลสชิปยิง มีผลนะ โอ้ชิปอย่างนี้ชิปหายครับเอาแล้วเขาสวนแล้วไงทีนี้ชิปหายแล้วอลองโซ่ส่งกลาง เอาละเอโต้ใจเย็นประกบเอโต้ดิประกบเฟยนานมึงวิ่งไปไหนกูวิ่งไปไหน โอ้โหแล้วเขาชิป เรียบร้อยครับโดน 1-0 นะนาที 23โอ้โหไม่น่าเสียครับคือผมพลาดเองครับบังคับเฟอร์ดินานด์วิ่งหนีครับมันต้องเอาเฟอร์ดินานด์เข้าไปปะทะอ่ะ เอโต้ได้จังหวะเนี่ยชิปโอ้โหนี่ชิปมุมนี้นี่คือแบบต้องฝึกมาพอสมควรนะครับ โอ้โหไม่ใช่ง่ายนะ น้องเขามีฝีมือแหละเดี๋ยวเอาคืนก่อนโซเลสส่งคืนให้ดอกบาโยกหนึ่งทีแล้วยิง1-1สวนคืนเอาคืนอย่างรวดเร็วครับ โอ้สถานการณ์เกมกลับมาเหมือนเดิมครับ น้องคงแบบแม่งเอ้ยร้อยทูกู ยัง 1-1โยยังโยอ่ะ เกมโอ้ย เอ้ยใจเย็นโซเลสคืนก่อนโอเคมาตั้งกันใหม่ฮูเมล ตัดมาที่ลูนี่ครับลูนี่เลี้ยง โอ้โหบอลแม่งแบบโอ้ทำไมสกัดเข้าทางเขาอีกวะเนี่ยเอ้าคูคิกเอ้าเข้าทางเขาอีกเอ้า <laughs> น้องแม่งไม่ยิง โอ้ช่วยไม่ได้นะแจ๊ อย่าเนี่ยไอ้เหี้ยเข้าทางหมดเลยเนี่ยโอเคกลับโอ้ดูดิ อย่าข้างบนมีโอ้ เฮ้ยถ้าน้องเขาส่งข้างบนผมว่าโดนแล้วนะเอ้าดูดิส่งแม่งก็ติดไปหมดเลยครับตอนนี้ผมหัวร้อนแล้วฮะ บอกเลย กระตุกนี่มันเล่นอะไรก็ไม่ดีไปหมดโอ้ โหกูตัวมึง คนหรือกบเนี่ย กระโดดแบบ โอ้เป็นลูกเปิดมุมครับลูกนี้ เปิดออกมายังไง โอ้ย นาที45น้องเขาบุกแหลกเลยว่ะ ผมนี่อยู่ไม่ได้เลยทีเดียวครับต้องแก้เกมครับดึงลงมา ฮาเมสกลายเป็น 4-1-3-2 ครับ มาจังหวะนี้การแก้เกมของเราจะช่วยหาอะไรไหมอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยก็ได้นะครับ หมดเวลาไปกรรมการเป่า อย่างนั้นแหละ มาต่อครึ่งหลังครับครึ่งแรกหัวร้อนกันไป โอ้โหต่อครึ่งหลังมาปุ๊บแม่งบุกกูเลยใจเย็นอาราบ้าส่งให้กับโรนัลดินโญ่ ยังไงอลองโซ่ส่งให้กับลูนี่ส่งคืนมูเลอร์ส่งทะลุไป ลามอส นี่ก็เป็นอีกตัวที่วิ่งดักดีนะฮะลามอส U10 รีวิวไปแล้วครับอยากรู้ไปดูเองเฮ้ยโรนัลดินโญ่ยาโอ้รอดไป คือของเขาเป็นโรนัลดินโญ่ปี06ครับจบสกอร์จะไม่ค่อยไม่ดีเท่า07นะ ปี06เนี่ย ก็เลยรอดเนาะโอเคสวนไอสัตว์มา นั่นแหละลงล่างส่วนเลสติด speed ไป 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 ไปโอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วมึงต้องโดนแล้วลูกเนี้ยโกมาทำไมเอ้า โอ้ยไปแต่ยาวครับ พลาดมากอะเสียหายว่ะ เหี้ยเกมนี้แพ้นี่คือมีเกม3นะแต่ถ้าชนะคือชนะเลยครับไม่เสียตังค์ครับชนะ ภาวนาให้ผมชนะด้วย <laughs> โอ้ยใจเย็น น้องเขาบุกอย่างเดียวเลยอะดูดิ เฮ้ยลำหน้า คือผมไม่ได้เล่นเก่งนะฮะฉะนั้นอย่าตีประเมินค่าผมสูงนะฮะ แล้วผมก็แก้เกมครับกลับไปแผนเดิมเพื่ออะไรแล้วมึงจะปรับใหม่ทำไมเนี่ย โอเคเอาเมสซี่ลงไปแทน ฮาเมโรดิเกสครับโรนัลโดออกส่งริเบอรี่ลงไป ริเบอรี่14เป็นตัวที่ผมแนะนำนะแม่งดีมากอะแม่งเร็วสัสๆอะผมแบบ ผมซื้อบวก5มาใช้เอ้าจังหวะนี้นาที90นาที90อาเกโลต้องได้แล้วส่งบอลดอกบาแต่โอ้ย โอ้โห โอ้ย เอ้ยเหี้ยโคตรเสียหายครับนาที90มันไม่ได้ลูกนี้ได้ไงอะแล้วต้องมาลุ้น <laughs> โอ้ยอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม โหนี่เรื่องเงินเรื่องทองนะเนี่ย100 ทูเลยนะเว้ย ไม่ได้ ใจเย็นอากิโร่นั่นแหละริเบอรี่แล้วกลับปั่นแล้วลูกเนี่ยปั่น มึงปั่นเหรอ นี่คือการปั่นใช่ไหม โอเคนาที101ครับยัง เฟยนั้นโอ้ยเฮียสกัดอะไรกันอย่างนี้เนี่ยโอ้เขาทางอีกยิง <laughs> คือน้องเขาไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะโอกาสมีนะผมว่าน้องเขาทำเสียเยอะยิงนู่นยิงนั่นมีตัวให้ส่งก็ไม่ส่งอะไรเงี้ยเฮ้ย นาที105มึงจะยิงกูทำไมใจเย็นหมดเวลาสักที โอ้ เอาหลังเลอยู่ครับตอนนี้ ตัวไหนดีวะ เปิดไป ฟืบกรรมการเป่าเว้ย เป่าปากอมขี้อยู่หรือไงเป่า โอ้มาต่อกันครึ่งหลังครับ ริเบอรี่ยังเวียนมาได้อยู่ได้อยู่ ครึ่งหลังแล้ว100ทูไม่เอาไม่อยากเสียตังค์ดอกบานั่นแหละแล้ว ลั่นเอ้ยลิบลี่ได้บอลอยู่ทันไหมทันเอากลับมายังไงกลับมาทางเดิมอย่างนั้นแหละโยกเข้ามา ติด ได้บอลทุ่มอยู่นะครับ หัวร้อนนะจังหวะเนี้ยไม่ไหวละ111แล้วอ่ะอีก9นาที ตูเล่เอาหน่อยเอาหน่อย โยดอกบาโอ้โหดอกบามึงยึกยักทำไมมึงเอาบอลมึงเอาบอลแล้ว หัวร้อนหัวร้อน จับบอลนี่ลั่นไปหมดหัวร้อน โอเคเขาเปิดยาวมาครับตูเล่ ลูโยเข้าไปดักดิเอ้ยทะลุโอ้ยข้างบน นี่กูเล่นอะไรของกูเนี่ย ใจเย็นลูกใจเย็น ลามอสโยกโอ้ลูนิโยกลามอสตัดบอลได้117แล้วครับโอ้เมสซี่เอาบอลกวักมาลงล่าง บนไอ้สัตว์ส่งบน อังเกโล119แล้วล็อกบา เปิดโอ้เปิดอะไรนาที120จะเสียเอาดูนี่เอ้ยตัดได้เร็วเร็วทดเวลา1นาทีไอ้สัตว์ล็อกบาวิ่งส่งทำชิงล็อกบาชี้วิ่งไปล็อกบาวิ่งไปวิ่งไป120แล้วยิงยิงยิงโอ้ <laughs> ยิงได้ครับนาที120โอ้2-1ไอ้เหี้ยหัวร้อนสัสๆ <laughs> โอ้ น้อง จะมาเอาทูมันนี่ ยังเร็วไป100 ปีนี่ทำเป็นพูดกูตึงทั้งเกม <laughs> โอ้หมดเวลากรรมการเป่าเป่าเดี๋ยวกูโดนเป่าไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่นไปตูเล่เคลียร์ไอ้สัตว์ใจเย็นดึงหน่อยดึงหน่อย120แล้วเราไม่เสียตังค์อย่าเยี่ยมครับโอเค จบเกมครับ สำหรับกิจกรรม Mr.B มีเดิมพันครั้งแรกก็ไม่เสียตังค์ครับบัตรทู100ยังคงอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมนะทั้งผู้ชมเก่าผู้ชมใหม่เลยช่วงนี้ขอโทษด้วยครับที่หายไปนานเรียนเยอะโอเคนะฮะ สำหรับใครที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม Subscribe ได้ด้านล่างคลิปเลยนะครับหรือจะติดตาม Facebook ผมก็ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ